สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาวยูทูบทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักครับ KOMATSU WA 100รุ่น5ครับเข้าใหม่ครับ รถตักเอวอ่อนล้อยางครับ ขนาดก็ประมาณ 1.5 คิวนะครับ นี่ครับสภาพสวยครับ แห้งๆกันเลยนะครับ รถนำเข้าครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ สภาพดีเลยครับ เอวอ่อนครับระบบเลี้ยวด้วยไฮดรอลิกนะครับ นี่ครับ WA 100นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์5นะครับซีรีส์5ของ KOMATSU ครับ นะครับ คอนโทรลเดี่ยวน้ำมันครับระบบเกียร์ก็เดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับรุ่นนี้ครับ ขนาดยางนะครับรุ่นนี้ก็ เบอร์ 16.9 24 นะครับ ครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง KOMATSU ครับ4สูบมีเทอร์โบนะครับ ใช้งานง่ายครับรุ่นนี้ไม่มีอะไรมากครับ รุ่นก็กลางเก่ากลางใหม่ครับรุ่น5ครับ นี่ด้านหลังนะครับก็พัดลมระบายความร้อนหลังแบบไฮดรอลิกนะครับ ลมแรงดีครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน ตัวนี้ยางสวยครับ4เส้นเลยนะครับ ขนาด 16.9 ขอบ 24 นะครับ นี่ครับ WA 100 รุ่น 5 นะครับ นี่ครับเครื่อง4สูบนะครับ สภาพแห้งดีครับ พี่ใดหารถตักนะครับไซส์กลางๆครับคิวกว่าคิวครึ่งนะครับ สอบถามกันได้นะครับมาใหม่ครับวันนี้ สวยครับนี่ยางโยโกฮาม่าเลยนะครับ ครับระบบเลี้ยวเอออนครับ ไซส์นี้ครับก็ใช้ได้หลากหลายนะครับก็ตักใส่10ล้อถึงนะครับ นี่ระบบไฮดรอลิกระบบ ชุดเกียร์พานเพลาหน้านะครับแห้งดีนะครับ สภาพใช้งานได้เลยครับ สนใจครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ต้อม2เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ095ครับ785 9314นะครับหรือ087นะครับ911 8593นะครับ ยังไงวันนี้ฝากด้วยครับ WA 100รุ่น5ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ต้อมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ